บ้านผู้ช่วย ทวีปคล้ายแสงของเรานะครับแล้วก็ร้านค้าเจ๊พาเสียพลนะครับแล้วก็นาวาอากาศตรีสมชายโพปีนะครับแล้วก็คุณจัน จันนาครับข้างบนนะครับแล้วก็ ท่านสจสุรสสังเงินนะครับแล้วก็คุณ ทำเจ๊จินนะครับบริการรถตู้ชลบุรีนะครับคุณพงษ์เจ๊จิตเสียอามเชียงกงนะครับแล้วก็เจ๊ตุ่นคุณเทพแสนสองนะครับลุงชาป้าปุ๊ป้าปุ๊นะครับแล้วก็บ้านกีฬาอาจารย์นาวิน กับโพนะครับแล้วอาดิผอ ธัญวะ ธัญวรัตน์วรัตน์นะครับ นะครับโลอาผอบ้านช่องกระถินของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่มีรายชื่อร่วมกันจัด กีฬาแข่งขันประจำปีนะครับกีฬาสีกีฬาประเพณีพื้นบ้านของเรานะครับ อาจจะอ่านไวไปนิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราใกล้เวลานะใกล้เวลาที่เราจะเปิดพิธีเปิดสนามของเรานะครับแจกเสื้อครบยังครับแจกเสื้อครบยัง
มองทางมองทางอย่ามองข้างทาง มองหาเปล่ามองทางมองทางแล้ว เร็วได้รองเท้าแล้วต้องไวกว่านี้ ได้รองเท้าแล้ว
ผมมองไปในสนามก็มีแต่เหลืองมา
ไปไป
ใครนิมนต์พระมาเดินแบบนี้เยอะจังวะเนี่ย
ให้ใหญ่ให้พี่ให้ใหญ่เอาเล็ก
เขียวไปไหนหมดเนี่ยเขียวอ่ะ โอ้โหมีนั่งอยู่สองคนเขียว
ไปไวมากเลยนะ ร้านนี้แค่ เออ
รถ รถ เอาไอ้นี่วะ เก้า
ไม่ต้องเบรก
บัง
บังบังเหรอ
เออบังบัง
อะไรวะแล้วกูต้องอันดับสอง
เออใกล้ๆนั่นแหละ
แกถ่ายรูปแกตรงป้าย
เร็วเร็วเร็วเออ
เห็นภาพไม่ใครภาพไม่ใครนะ
เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยเหนื่อยพักก่อนได้นะ อ่า เดี๋ยวหมดแรงเดี๋ยวหมดแรง ไปไปนั่งไปนั่งก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวลุงเก็บจักรยานให้ ไปกินน้ำก่อน ไม่ยอมเลิกซะแล้ว